แหล่งโบราณสถานในจังหวัดสงขลา เป็นสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมที่สะท้อนถึงความรุ่งเรืองของเมืองสงขลาในอดีต โดยเฉพาะในช่วงรัชกาลที่ 4 ซึ่งเป็นยุคของการปรับปรุงบ้านเมือง และการพัฒนาในหลาย ๆ ด้าน ในปีพุทธศักราช 2402 ทรงเสด็จพระราชดำเนินประพาสหัวเมืองปักใต้หลายเมือง รวมถึงสงขลา โดยการเสด็จครั้งนี้มีจุดประสงค์เพื่อสำรวจความเป็นอยู่ของราษฎร ศึกษาสถานการณ์ทางเศรษฐกิจและการปกครองในหัวเมืองต่างๆ และพัฒนาความสัมพันธ์กับรัฐต่างๆ ในภูมิภาค หลักฐานสำคัญที่สามารถยืนยันการเสด็จมาเยือนของรัชกาลที่ 4 ได้แก่ พระราชหัตถเลขาที่ทรงมีถึงข้าราชการในหัวเมือง รวมถึงการบันทึกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นระหว่างการเสด็จพระราชดำเนิน ซึ่งยังคงปรากฏอยู่ในเอกสารทางประวัติศาสตร์ต่างๆ ผังเมืองสงขลา รัชกาลที่ 4 เป็นพระมหากษัตริย์องค์แรกแห่งราชวงศ์จักรี ที่ประทับพระบาทลงบนพื้นดินเมืองสงขลา ราวปีพุทธศักราช 2402 พระองค์ได้เสด็จประทับด้วยเรือพระที่นั่งมาจอดยังบริเวณเกาะหนู ก่อนจะเสด็จลงเรือเล็กลงมาที่ท่าแหลมทราย และพระองค์ก็เสด็จเข้าสู่เมืองสงขลา เป็นต้นเหตุที่ทำให้เกิดผังเมืองสงขลาในที่สุด เพราะว่าผังเมืองสงขลาเกิดจากการบันทึกของรัชกาลที่ 4 พระองค์ได้ทรงบันทึกเรื่องราวส่วนพระองค์ เกี่ยวกับการเสด็จภายในเมืองสงขลาอย่างละเอียด กลายเป็นที่มาที่ทำให้เราเอามาเขียนผังเมือง ศาลาพระวิหารแดง พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว มีพระราชดำริให้สร้างพลับพลาที่ประทับนี้ แต่ยังคงสร้างค้างอยู่ ต่อมาเมื่อปีพุทธศักราช 2432 พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เสด็จประพาสแหลมมาลายูถึงเมืองสงขลา พระองค์ได้เสด็จพระราชดำเนินขึ้นนมัสการพระเจดีย์บนยอดเขาตังกวน มีพระราชศรัทธาโปรดเกล้าให้สร้างศาลาพระวิหารจนสำเร็จในเวลาต่อมา การบูรณะเจดีย์หลวงซึ่งเป็นอีกหนึ่งในโบราณสถานที่สำคัญของเมืองสงขลา ตั้งโดดเด่นสูงสง่ามองเห็นได้จากทุกมุมเมือง พระเจดีย์ก่ออิฐถือปูนทรงระฆัง สันนิษฐานว่าเป็นพระเจดีย์โบราณที่มีมานาน แต่ไม่ปรากฏหลักฐานความเป็นมาที่ชัดเจน จนต่อมาในปีพุทธศักราช 2402 พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 เสด็จพระราชดำเนินประพาสเมืองสงขลา หลังจากนั้นในปีพุทธศักราช 2409 จึงได้โปรดเกล้าพระราชทานเงินหลวง 37 ช่างเศษ ให้เจ้าพระยาวิเชียรคีรี เมน การทำบูรณปฏิสังขรณ์พระเจดีย์ให้สูงใหญ่กว่าของเก่า และในครั้งนั้นเจ้าพระยาวิเชียรคีรี เมนได้สร้างคฤหาสน์ไว้ที่ฐานพระเจดีย์และต่อเติมเก๋งที่มุมกำแพง พระเจดีย์หลวงเป็นพระเจดีย์คู่บ้านคู่เมืองของเมืองสงขลา และทั้งสามสถานที่ที่กล่าวมาข้างต้น ล้วนเกี่ยวข้องกับบทบาทของสงขลาในฐานะเมืองท่าและศูนย์กลางวัฒนธรรมที่สำคัญ โดยเฉพาะในด้านค้าขายทางทะเล ศาสนาและวัฒนธรรมท้องถิ่น ประภาคารสะท้อนถึงบทบาทของสงขลาในฐานะเมืองท่าที่เชื่อมโยงกับการค้าทางทะเล พระวิหารแดงและเจดีย์หลวงสงขลาสะท้อนถึงมิติทางศาสนาและความเชื่อของผู้คนในพื้นที่ ทั้งนี้เป็นการสร้างความเชื่อมโยงระหว่างชีวิตทางโลกและทางธรรม ทั้งสามสถานที่นี้ยังเป็นแหล่งท่องเที่ยวและสัญลักษณ์ทางวัฒนธรรมที่สำคัญของสงขลา ซึ่งเชื่อมโยงคนรุ่นหลังเข้ากับประวัติศาสตร์